อ่าตัวพี่น้อง ได้ปักหลายๆ มีแต่ปลาปากมื้อนี้ก็ได้
เฮ็ดปลาเอือบปลาหยังไว้กิน
อืม
เออเฮ็ดปลาเอือบรถนะ ปลาเอือบรถมันปลาใหญ่นะผ่านผ่านผ่านเฮ็ดปลาเอือบมัน นี่
มันถึกวันเดียวเมื่อวานนู่น
<laughs> ใกล้เคียง
อืมกับคน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับ บ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องวันนี้ มายามมองน้ำขึ้นหลายหลายช่วงนี้ก็ได้ ฝนตกเกือบอาทิตย์แล้วน้ำสิท่วมบ้านเลยพี่น้อง เข้าหน้ากัน เซ็ตไปแล้วน้ำท่วมก็ได้ โอกาสดีๆก็คือใส่มอง เก็บปลาแห้งพี่น้อง ตอนนี้ก็ไกลจะมาฮอนมองแล้วพี่น้อง มองใส่ไว้แต่ว่าอันนี้ใส่มองแปดเซนแล้วก็มองสี่เซน มาอย่ามองแปดเซนก่อนน้ำก็ขึ้นแห้งเติมเมื่อคืนนี้ก็ได้ บ่หยุดเลยฝนก็กำลังมาอีก ฝ่ายกระโดนก็เกือบสลิปไปเลย โอ้โตปลายไม้สูงบ่สูงเนาะ สิริบเลย บ่มีหางโตนะ ก็บ่มีโตปีนี้
เอาละเอาละ
ลาย แม่นทึกวันเดียวเมื่อวานนู่น
<laughs> ใกล้เคียง
อืมกดโทนพี่น้อง อ่าแกงใส่อัน น้ำมันส้มเด้ โอ้ป่ามันขึ้นกายแล้วน้ำมันขึ้นแห้งเลยปีนี้
เนิน
ป่ามันหากินไส้เดือนอยู่ทางแคมฝั่ง ใส่อยู่นี่สามมื้อเลย
ใส่โต๊ะมงส่งไปทางหน้า ให้เสาพุ่นเนาะ
โอ้เย็นไผ่ขาลงเย็นไผ่มันหนองซาพุทธ
<laughs> ยังมาตะนงสะที่เท่เลย
นี่ก็แม่นทางไปนาบ่าวสมจิตไปให้น้ำบ่าวสมจิต เมื่อก่อนแลใช้รถอีแตนหรือว่ารถไถ ขับไปตามทางนี้เลย แต่ตอนนี้ถือว่า น้ำท่วมหนักพอสมควรเลยพี่น้อง ต้องใจต้องใช้เรือในการ จราจรไปมา แถวนี้ท่วมหมดแล้วแถวนี้ บ่มีหยังค้างคาเลยปุ๊ ขึ้นจนฮอดพุ่นล่ะ ข้าวกำลังงามกำลังกลมกำลังสิออกห่วง สมจิตกสีมายามมอง ยังมองสองตอน มองสี่ยามและได้ปลาสองตัว บ่ทึกบันไดมื้อนี้ โอ้ขึ้นกับบ่หลายบันไดเนาะ น้ำหลายบัดนี้ขึ้นซ้ำนี้ก็สมควร ดีเป็นน้ำหน้าทางถึง ถึงสุด แถวนี้ลิบไปแล้ว เสร็จเลยเข้าปริมาณ แถวนี้ท่วมเบิด ในบ้านก็ใกล้สิท่วมแล้ว ปลาดุกปลาดุกเหลืองพี่น้องเอ้ยปลาดุกนา ปิ้งมันแห้งๆคักเลยบัดนี้ ปลาน้ำแกงใส่เสกระทึก ปลาป่าเนาะแต่มันเข้าออกเก่ง มากินมัน
อืม
มากเข้า อืม
โอ้ตัวถึกดีขนาดเลย
ปลาดุก ปลาดุกนี่แหละ มันยามมันมากบ่ได้
มาเบิ่งข้าวแถวนี้พี่น้องน้ำท่วมหมดแล้วข้าวกำลังมานกำลังตั้งท้อง
มาห้อง
น้ำบัดมาขึ้นท่วมซะแล้วก็บ่มีท่าทีว่าสิลงอีก วิกฤตเจอวิกฤตแล้วปีนี้ ราคาข้าวบัดแพงเฮ็ดนาน้ำก็ท่วม
ใบหญ้าแบบเป็นหญ้าอย่าง
เงินก็เฟ้อพี่น้องโอ้โห
แห้ง
อืม
จักสิเอาตัวรอดจั่งใดเด้ปีนี้
ขึ้นมาเต็ก
อืม
หานวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วงนี้ก็คือซื้อมองหลายๆมาใส่ ใส่อยู่น้ำแกงน้ำมากแบบนี้ก็
แนวมัน
ใส่อยู่บ่อนใดก็พอได้พี่น้องปลา ใส่มองเอาปลาแก่แห้งๆไว้ สิใส่ขายก็บ่มีผู้ซื้อพี่น้องเอ้ยซื้อก็ราคาต่ำต่ำ ราคาบ่กี่บาทสิบบาทสิบปลายบาทมันก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ใส่มองมาแล้วก็เอาปลาเม็ดแห้งไว้กินยาม ที่ว่ามันหาของกินยาก พอบ่ได้ซื้อกินลดต้นทุนไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยข้าวนาก็น้ำท่วมแหละปีนี้ ก็ถือว่าพอได้กิน ไผไปใส่ก็ได้กินปลาถือว่าหลายอยู่ปีนี้ก็ได้
ปลาธรรมชาติ ปลามาขึ้นแต่แม่น้ำใหญ่พู้นแหละ เมื่อน้ำท่วมโคกท่วมมัน บ่อนที่ต่ำแล้วมันก็หากินที่กระดักขี้
สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยอย่ามอง ปลาก็ได้พอกินมื้อนี้ก็ได้ มีแต่ปลาปากปลากุด ปดกระตกยิกๆอยู่มื้อนี้ก็ได้ ปลากุดปลาปาก กดใหญ่ตัวหนึ่ง มันสิบ่หมานหวานนี่หวานนี่มีแต่ปลาปากใหญ่ วันนี้มีแต่ปลาปากน้อย กลับเมื่อก่อนบัดนี้ ชมบรรยากาศตอนกลับเลยบัดนี้พี่น้อง โอ้ น้ำท่วมหมดแล้วเข้าทางภูก็ได้ ต้นไม้บกสูงๆก็เห็นแตะปลาย แต่ฝนก็ยังมากึบอยู่เดี๋ยวนี้ฝนยังตกกึบอยู่ฝน ยังบ่ได้มีท่าทีว่าสิลด โอ้ต้องหาเก็บตั๊กแตนเด้แบบนี้ ฝนก็ตกแห้งแท้แห้งว่าถ่ายคลิปเกือบบ่ได้พี่น้องผม
นี่แหละพี่น้องผลงานไปยามมองมื้อนี้ก็ได้หลายบ่ธรรมดา ได้เกือบสิบโลพุ่นเลยพี่น้องมีแต่ปลาปากปลาตะเพียน ปลาดุกปลากดพี่น้องโอ้ยามน้ำแกงนี่อาหารการกินนี่บ่อึดบ่ยากพี่น้องเอ้ย ใส่มอง สองสาม ตอนก็อายะปลาก็ได้ สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสพี่น้อง ไปใส่มองเอาปลามาเฮ็ดแห้งไว้กินยามบัดน้ำแห้งหากินยากก็เลย
เรื่อย ตัวเดียวนี่ตัวเดียวนี่
เกี่ยมเสบียงอาหารเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้กินยามโดนๆพี่น้องยามเกี่ยวข้าว อ้าวสำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องก็ขอบคุณ
โอ้ตอนแรกมันขึ้นป่านี่เนาะ น้ำถอนนี่
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้
บ่อยากย้ายได้หวาน
อย่าลืมฝากกดติดตามตอนต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกราบคำว่า สบายดี สวัสดี
ยั่ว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 พี่น้องแกงปลากด สมจิต พยายามมองมากินเนี่ย แกง คนเหลืองแกงใส่น้ำไม้ ส้มสุดยอดเลย อื้อหือ